สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดร.เภสัช โทร 087 992 9993 ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
เมื่อถึงวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 10 ซึ่งจะอยู่ในช่วงเดือนกันยายนของทุกปี ชาวบ้านนาดี ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี และในพื้นที่อื่นๆ จะนำข้าวปลาอาหารที่เตรียมไว้ ทั้งข้าว เนื้อ ปลา ข้าวตอก ขนมและอาหารคาวหวานหลากหลายชนิด ตลอดจนผลไม้ต่างๆ ทำเป็นข้าวสากไปทำบุญที่วัด โดยห่อทำเป็นกระทงด้วยใบตองกล้วย แต่ละบ้านจะจัดกี่ชุดก็ได้ตามศรัทธา ก่อนที่จะถวายข้าวสากแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร ร่วมกล่าวคำถวายข้าวสากหรือสลากภัตพร้อมกันในการทำบุญข้าวสากนี้ โดยเป็นเรื่องที่คนอีสานใส่ใจมากกว่าบุญข้าวประดับดิน เพราะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อที่ว่า ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เป็นวันที่พระยายมบาลเปิดขุมนรกให้สัตว์นรกได้มารับส่วนบุญส่วนกุศล จากญาติพี่น้องที่อยู่ในมนุษย์โลก ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงวันขึ้น 14 ค่ำไปจนถึงเที่ยงคืนวันขึ้น 15 ค่ำ ทีนี้ในเมื่อพวกเปรตหรือสัตว์นรกเหล่านั้นมารับส่วนบุญจากญาติพี่น้องที่อยู่ในมนุษย์โลก พวกที่ได้รับบุญกุศลที่เกิดจากการทำบุญข้าวสากนี้ ก็จะอวยพรให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข มีความอุดมสมบูรณ์ ด้วยสิ่งที่ต้องการและปรารถนา ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่ามาแล้วเกิดไม่ได้ส่วนบุญอะไรเลย ทั้งนี้ก็จะน้อยเนื้อต่ำใจว่าลูกหลานไม่ใส่ใจ ถึงแม้ว่าผู้อื่นไม่ใช่ญาติสายโลหิตจะอุทิศแผ่ส่วนบุญไปให้ ก็ได้แต่เลียใบตองห่อข้าวสากเท่านั้น จึงไม่ถึงกับอิ่มท้องอะไรเลย ก็จะสาปแช่งลูกหลานที่ไม่เอาใจใส่ มัวแต่แย่งทรัพย์สมบัติมรดกที่เขาหามาในขณะยังมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งลืมผู้มีพระคุณ ในเรื่องนี้ออกจะทำให้น่าเกรงกลัวโทษในการทอดทิ้งผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะพ่อแม่ญาติสายโลหิต ควรได้รับการเอาใจใส่จากลูกหลาน ทั้งในขณะยังมีชีวิตอยู่และหลังจากที่ตายไปแล้วในประเพณีบุญเดือน 10 นี้ สำหรับบางท้องถิ่นจะจัดให้มีการถวายทาน รักษาศีล ซึ่งประเพณีบุญข้าวสากของชาวอีสานนี้ ถือเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ หรือญาติสนิทที่ล่วงลับไปแล้ว และก็จะนำเอาบางส่วนไปไหว้ผีนาหรือผีตาแฮง เพื่อให้การเพาะปลูกข้าวเจริญงอกงาม ได้ผลผลิตดีอีกด้วย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว